เอาเลยไหมอ่ะเอาเลยก็เอาเลยก็เอาเลย
หายบอกแค่นะ
ชี้ชี้เบบี มึงอยู่ตรงไหนออกมาให้กูยิงดากเลยดีๆว้า เฮียไม่ ยิงเลยกูต้องขี้แตกเลย เดี๋ยวเราต้องกินแอปเปิลทอง เฮียคุย มึงมาไปด้วยเอาแหลก
กูตกหลุม
ตายซะมึง แม่ง ผีก่อทอง
กูเกลียดเลยสัตว์
ผีก่อทองมึงได้ตายมึงมาใหม่ด้วยมึงมาใหม่ด้วย
เย็ดแม่ เอ้ยกูตายแล้วเอ้ยเริ่มไปก่อนแป๊บนึงดิ
เอาตายเร็วแท้
โอ้โห
อย่าวิ่งดู
ตายอย่างง่าย
ตายลูกปืนอย่าเพิ่งลูกปืนกูว่ามี
เราเล่น ปรับไปตอนคืนดีกว่า
ลูกปืนกูมีนิดเดียวเองวะเฮ้ย
เดิมเราสเต็ปเดิมเรา
โอ้ยสัตว์มึงจะลุมกูไปไหน
แอปเปิลทอง
เออทองแกกูต้องพึ่งใช่ไหม
อย่าเพิ่ง บ่เราจะไม่ขี้โกงเป็นเด็ดขาด เราเล่นกับคนกากๆนี้เราต้อง
โอ้ย
เอาอย่างงี้
เดี๋ยวแอปเปิลทองหาย เนี่ยแอปเปิลทองพ่อไม่เอาก็ได้ มึงปรับเป็นตอนกลางวันเดี๋ยวนี้
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยเหรอ เริ่มเลยเดี๋ยวมึงอยู่ไหน มึงให้กูเห็นเรื่องอยู่ตรงไหน อีกนัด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 
ลง
โดนธนูผีธนูยิง โดนผีทะเลยิงเดี๋ยว
เฮ้ย
ตายแม่ตายยากแม่งเลย
แม่งนี่
เดี๋ยวโอ้ยบักผีธนูโคตรแม่ ยิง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  มึงจะตายยากแม่งโคตร มึงปิดเดี๋ยวนี้ มึงปิดเดี๋ยวนี้มึงปิดเดี๋ยวนี้มึงปิดเดี๋ยวนี้
ถ้าพวกพี่แน่จริงอ่ะพวกพี่เอาสไนส่องกันเลยไม่ต้องไปเล่นหรอกบอมอ่ะ
เอาบอสอะไรบอส
สไนป์
เอาเปลี่ยนไปเฮ้เอา
เดี๋ยวกูเลือกสไนป์ที่กูถนัดที่สุด
เดี๋ยวหา
M107 เลยพี่
ไม่เอามันดีดเกินไป เราต้องเอา
สไนนะครับเดี๋ยวเลือกก่อน
เอาขึ้นหัวนิดนึง ไม่
เปี้ยงโดนเปี้ยงโดน
มันก็จะเหมือนกับเกมอะไรที่เกมอะไรวะ
มันยิงไปมันยิงแล้วมันโค้งตกลงอยู่อันเนี้ย
วอซี
มึงอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
พร้อมยังครับ
มันจะเหมือนวอซี
เหมือนจริงๆพร้อมยังครับ
โอเค
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวลอง
แม่งกูระเบื่อผีธนู สักครู่สักครู่กูปิดเอาปิดบ่ได้มึงปิดผีดู ไอ้รูปหน้า creeper ปิดเป็นระดับง่ายหามึง ระดับง่าย
ปลอดภัย
ปลอดภัยอ่ะดีที่สุด มาแม่
แป๊บ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูลองปืนก่อนไอ้เหี้ย
มึงจะลองส้นตีนเลยนะ
ลองเดี๋ยววะ
กูว่า
ลองกับหมูพี่หมูข้างหลังอ่ะ
คิดว่ากลัวมากอะฮะ คิดว่ากูจะกลัวจนขี้หดตดหาย อ้าวชิบหายละ
มันโดนแบบเฮ้ย
กูไม่ใช่หัวหน้าห้อง มึงอยู่ตรงไหนวะ มึงอย่าให้กูเจอนะ
แป๊บอย่าเพิ่งนะกูลองปืนเฉยๆอันนี้กูยังไม่ได้ปรับเป็นเกมหมดเลยนะนี่
มึงก็ต้องลองหรอก ปรับเร็วๆ กูปรับตั้งนานแล้วรู้ไหมกูรอนานนะเนี่ย
ครับกูหาปืนเล่นก่อน
M1 เนี่ยพี่แรงที่สุดถึงมันจะดีดมันก็แรง
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
เชื่อกูมึงเอาเถอะ
M R 7
เอา M1 ไง
อันไหนว่า M1
M107 ไหม
ก็บาเลตอะมาคุย
เนี่ยนะ
มึงเอาไหนก็เอาเร็วๆมึงรู้จักป่ะ
เอาเลยเอาเลย
Splinter Cell
แม่งก็ VS
เข้าอย่างเดียว
จัดแล้ว พี่เอาแอปเปิลทองเหรอพี่เอาแอปเอาแอปเปิลทองด้วยนะ
จัดเลย จัดเลยเหรอ
เราจะห้ามเรา
จัดเลยเหรอ
กัน
เดี๋ยวอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเราก็บอก
อยู่ตรงไหน
ฮัลโหล motherfucker
กัน พี่ก็มีแอปเปิลทอง
แอปเปิลทองอ่ะ เดี๋ยวได้ทองเหลือง
ทองเหลือง
มันอยู่ตรงไหน
มึงแหละจะได้ทองเหลือง
เดี๋ยวกูก็ขุดทองเอา
ลอง ไฟกันเอาเป็นจริงเอาเป็นจังเลย
เป็นจริงเป็นจังแล้วเนี่ย
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังเนี่ย
ซ้ำ
เห็นยังเนี่ย
ไม่ชัดว่ะไม่มันไม่ชัดเท่าไหร่
เห็นยังเห็นยัง
ไม่ชัดเท่าไหร่เลยว่ะ
เฮ้ยตกไอ้สัส
<laughs> มึงเสร็จกูมึงเสร็จกูมึงอย่า
ไม่ได้
ไม่ได้แดกเลยอะ ใครกันเนี่ยที่ไม่ได้แดกโอ้ยล้ม มึงแหละจะไม่ได้ แดก แม่งทำไมมันยิงยาก มึงเหรอโอ๊ย อย่ากูตกหลุมอย่า
รอบหลังๆมากากมากเลย
เดี๋ยว มึงรอบหลังๆวันนี้กู
ป๊อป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 ตักป๊อปก่อนก็ ตักป๊อปป๊อปตัก
รอบหลังๆวันนี้กูออมมือให้ ป้อมมึงอยู่ตรงไหนวะ
ออมมือให้
ตักป๊อปเห็นป๊อปกูยัง
กูเห็นแล้วแล้วก็ยิงถูกด้วยล่ะเอาไม่เอามึง
วุ้ม เอาเหี้ยไม่โดน มันทำไมมันไม่ไปให้วะ
มึงบ่ไปหรอกมึงมันขี้
เอาลูกยิง
โอ้ย
เอาลูกยิง
เฮ้ย พุ่งไปให้สุดขอบ เอาไป หลังๆมา
เป็นเทคนิคมันเป็น
หลังๆมาเนี่ย ไม่เอาละกูเปลี่ยนบอมดีกว่า
เปลี่ยนมุมบ้างเลย โอ้
นายอยู่ที่ไหนเหรอ จอนนี่นายอยู่ไหนอะ จอนนี่ไม่โดนไม่โดนอันนี้กะง่ายกว่า อันนี้แม่นกว่า ปักเคว มึงอย่าให้
ถ่ายคลิปไป
ถ่ายทุกช็อต ทำไมตอนนี้ต้องทุกช็อตเลยวะ แม่นแม่น ม อันนี้แม่นกว่า เติมซื้อ ยิงบ่โดนดอกหำ โอ้ยทำไมมันเบี้ยววะ มึงเหนียวละได้ข่าวว่าเหนียวช่วงนี้ เจ๊จะไม่ทน เจ๊จะไม่ทนอีกต่อไป เอา
ลองเช็คตาเลยพี่ผมลองเอาสไนยิง
เอา เอาจัดการเลยเอาสไนยิงมันด้วย ขณะนี้ก็ มีผู้ช่วยมือใหม่ได้เข้ามาแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
อะไรเลือกเอาเลยกระบอกไหน
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ฟรีทุกกระบอกมึงอย่าเพิ่งยิงเลยบักหานั่น เอา
เอาใหม่เอาใหม่อย่าเพิ่งยิง
บักหา
แม่นบ่
บักหาไอ้กวนตีน
แม่นบ่
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งแม่นตอนนี้ เอาได้แต่แม็กแล้วปืนหายไปไหน
เอา
เดี๋ยวเอาปืนไปเอาปืนกันเดี๋ยวปืน ปืนนี่ไงปืนบอกงั้นแหละ แค่นี้พอแค่นี้พอมันเยอะไป เลื่อนไปหาปืน ใช่แล้วเอาทิ้งทำไมปืนน่ะ ยิงแม่งโลดมา สไนเกมหานี่มันเหมือนเกมอื่น
เอาแหลกแหลก
เดี๋ยวมันอยู่แถวไหนวะทีบเลยยิงแม่ง ยิงมันให้ไส้แตกเลย เติม จังหวะยิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดีด ถ้าเป็นของจริงนี่ดีใส่คางแล้วเนี่ย โดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดน เอา
โอ้ยปิวเลย
เดี๋ยว
ใครแม่นกว่าก็อยู่
อย่าเพิ่งยิงมึงอย่าเพิ่งยิงปิดไว้ก่อน
ใครแม่นกว่าก็รอดไปกับผ่าน
ใครแม่นกว่า ใครแม่นกว่า
เฮ้ยแม่งกวนแล้วไป
ใครแม่นกว่านะครับ
กลับที่ก่อนกูกับ
มึงจะกลับไปไหนเดี๋ยวมาให้กูสร้างแลนด์มาร์กก่อน
ไม่มีสร้างแรงมาก
มึงไม่ต้องมาแลนด์มาร์ก
กูบอกแล้ว
กูไม่
แหลกเลย
happy กับแลนด์มาร์กของ
26ตาย8โคตรโหด
เอากระตุก เดี๋ยวมึงให้กูรู้นะ มึงอยู่ไหนวะ
อย่าให้รู้นะว่าแถวนี้ใครรู้เอ๊ะ
มึงอย่าให้รู้ อย่า โอ้ holy shit โอ้ what the fuck เดี๋ยว มึงอยู่ตรงไหนวะ
มาผมขออีกตาเดียว
อ๋ออีกตางเนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะ
เราอยู่นอกสังกัดเฉยๆ ถ้าเราอยู่ในสังกัดเนี่ย เราอาจจะชนะมัน เอามาเยอะๆโลดมาเยอะๆเลยเยอะๆเลยอย่างนั้นแหละเยอะๆเลย อะไรจะทำลูกเบิ้ลเด้อ
ได้ปะล่ะ
แม็กไอ้ปืนคูแปด
อันนั้นแหละขาวๆแหละใช่เลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลืมของอีกอย่างหนึ่ง
อะไร แอปเปิลทอง <laughs> อย่าให้กูเจอล่องหนนะ มันคือความสะใจที่ คล่องแคล่ว
โอ้แดกน้ำยาล่องหน
ไม่
นะ
ได้คล่องหนได้ล่ะ
กูแดกมั่งนะ
แดกอะไรผมยังไม่ได้แดกอะไร
ไม่ได้แดกอะไรเลยด้วยล่ะ
ยาพิษโยนใส่
ยาแห่งความอ่อนแอแดกทำไม
นี่ก็มันแดก
แดกทำไมเกิดแดกไปแล้วเป็นโอริโอทำไงเนี่ย เอาขวด กาเปล่าทิ้งซะขวดเปล่า
มันยังไม่ต้องหวนเลย
เราไม่ได้เน้นที่ความล่องหนเราเน้น
เครื่องไหนเร็ว
อย่างอื่น อะไรวะ
อยากจะตอนเช้า
ความหน่วงเอามาทำไม เดี๋ยวอันนี้เราจะไม่แดกกันเนี่ย เราจะไม่ขี้โกงมันเด็ดขาด แต่ว่าพูดไปก็โกงเหอะเอาไปเลยไปเลย
เราไม่ขี้โกง
เราไม่ขี้โกง
เราทำไมวิ่งเร็ว
เฮ้ยทำไมเรา speed จังวะ
ยิงขี้แตกเลย
ยิงให้มันแบบขี้กระจายออกทางดาก
ล่องหนนะครับ
หลุมเยอะ
ปืนอยู่นะ
นี่ <laughs> มันเห็นปืนเหมือนเดิมมันเห็นปืนเหมือนเดิม ลองทดสอบยิงที่ยิงออกวะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะเข้าไป
หลานกูเหรอ
แลนด์มาร์คของมัน
หลานกูเหรอ
<laughs> แลนด์มาร์คมันยิง
มันเปลี่ยน
ขาวเลยมึงยิงไม่โดนหรอก
ฟ้าฟ้า
มึงยิงไม่โดนหรอก
มาเหรอ
ทุ่งข้าวโพดระเบิดตุ้มทุ่งสาลี
มึงอยู่นี่เหรอ
โกโก้ครับ
นะมึงอยู่นี่เหรอ
มึงก็จะเก่งแม่ง
ไม่โคตรหา
เดี๋ยวมึงก็จะเก่งแม่งแท้เดี๋ยว
โคตรหา
ก่อน
น่าจะเอาบอมเลยผมคอยตายเลยพี่ตาหน้า
เฮ้ย เราเล่นเอาหัวปีไปเลยเอาหัวปีไป
แต่มึงล่องหน
เอ้ยเดี๋ยวกูจัดขอจัดหัวปีมึงล่องไม่ได้ล่องหนมึงบ้าเปล่าเอาแม่งทิ้งเอาหัวปี
เล่นไปเฉย
เดี๋ยวมึงให้กูรู้
เดี๋ยวจะกินแต่น้ำยาคล่องแคล่วแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาน้ำยาคล่องแคล่วมาโดบดู อยู่ไหนว่าน้ำยาคล่องแคล่ว อันไหนว่าน้ำยาคล่องแคล่วจำไม่ได้
สงสัยเป็นอันนี้
แน่ใจป่ะเนี่ย
ใช่
โอ้โหหัวปีอัดกูเต็มเต็ม เย็ดแม่แดก แล้วก็เราก็ไปโดบลูกปืนต่อ ไหนว่าลูกปืนกูหาย โอเคตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ
ไม่ใช่หัวปี
หัวปีประจันบ้านเลยเนี่ย โอ้โหยังกับโดบไออากา
ดู เพื่อนเดี๋ยวน้ำยาคล่องแคล่ว
มึงอยู่ไหน ช่วงนี้กูกำลังฟ่ง
กำลังงง
มึงอยู่นั่นเหรอ
อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะมึงอ่ะ มึงยิงกูไม่โดนดอกกูฟ่งอยู่
ฟ้องเหรอมึงอะ
ฟ่งอะไรนี่ฟ่งอะไร เปลี่ยนเร็วๆฟ่ง
ฟ้องเหรอมึง
เดี๋ยวตกหลุมอย่าเพิ่งฟ่งกูตกหลุมตกหลุม
มาผมคอยอีกตา
แม่งฟ่งจนตกหลุม ถ่ายทุกช็อตขนาดนี้กูอายเขานะเว้ย ฮะ เอ้มา เราฟ่งไปฟ่งกับมันแล้ว ฟงเลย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 
โอ้น้ำยาล่องหน
เอา
ไม่มีน้ำยาล่องหน
ล่องหนล่องหนนี่
มีแต่ขวดแก้วมึงบ้าหรือเปล่า
กูเห็นอยู่ล่องหนน่ะ
ล่องหนหาอะไรขวดแก้วล้วนๆเนี่ย ตอนนี้อยู่ในหน้าฝน กบเขียดก็ร้อง
ต่างคนต่างหากันไม่เจอ
บอกว่าจะมาสร้าง
ฮะ
บอกที่บอก
สร้างใหม่หาเลยเขากำลังดวลกันอยู่ เดี๋ยวจบก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
เหี้ยมันมีเวลาจบไหม
เดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็จบ
เดี๋ยวกูแกะอันนี้ก่อน
มึงแกะอะไร แกะเพลงดิ ครับครับไม่ล้อเล่นก็ได้ครับ RPG หัวปี เอาแล้วหัวปีเหลือ2ลูกเอาไงดี เฮ้ยหัวปีเหลือ2ลูกอะพักเติมไหม มันอยู่ตรงไหนวะ เราก็จะมาตามล่าไอ้ กระเทยอวกาศ ที่มันได้ไปขโมยกางเกงในผมไปดมนะครับ ผมยังว่าอยู่กางเกงในผมหายไปไหนที่ไหนได้มันก็ขโมยกางเกงในกูนี่เอง เอาให้ชัวร์ๆหนึ่งนัดต่อหนึ่งชีวิต
มาแล้ว
อะไรมันเป็นแลนด์มาร์กมันเตะเอา โอ้ชิบหายแล้วลูกเดียวเติมก่อนเติมพลังก่อนแล้วลูกเดียวเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์รอด แค่ 1.1.0 แค่นั้นเอง ยิงอะไรครับลูกปืนหมดแล้วครับ
เอาพี่เขาหายไปไหน
มันดำดินหนีแล้วดิ ไม่ใช่มันดำดินหนีแล้วดิปะครับ
กินมะพร้าว
อ้าวเฮียแล้วมึงมากิน
เฮ้ยเกมหมดอะเฮ้ย
เอาเขาเรียกว่าการแสวงหา
เกมหมดอะเฮ้ย
อ้าวเฮียตก โอ้หัวใจหายไปตั้งดวงหนึ่งนะอุ้ยใจหายหมดเลยเว้ยใจกลับมา
มาไม่มีล่องหนแล้ว
ไม่มีล่องหน
มา กินยาเลิกล่องหนแล้ว
ผมว่า
กินนมหาอะไรมีนมให้มึงแดกอยู่เลย
วัวแล้ว จะหายแล้วหัว
แดกเลยนมวัว อ๋อแดกนมวัวแล้วหายล่องหนเหรอ
ใช่พี่
กินนมคนอื่นนะ มันจะหาย นมจุบิจุบิ ลูกปืนหัวปีเอามาแม่งเยอะๆเลยหัวปี เยอะๆเลยเยอะๆเลย เอาชนิดแบบยิงกันไม่หวั่นไม่ไหวแดกนมก่อนอย่างแรกอย่างแรก สด คล่องแคล่วไป ว่ามีการล่องหนไปเจอกันในหมู่บ้านจบป่ะ
ต้องคอ
จบป่ะเจอกันในหมู่บ้าน
มาเลยไม่มีร่องหน
อุ้ยตายอุ้ยตายสายฟ้าขึ้นอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะสายฟ้ามันก็สายฟ้า
เริ่มดู
อ้าวเหี้ยไม่ happy เลยเนี่ย
ได้
โอ้เร็วเกินเร็วเกินมันกับการรี
อยู่ไหน
เร็วเกินแล้วเนี่ยเร็วเกินแล้วเนี่ยนะ แต่ศึกครั้งนี้ยาวนานเหลือเกิน
ไม่เห็นพี่เขาเลย
ไม่เห็นหรอกมันล่องหนมาหาเนี่ยมันขี้โกง
กองเหรอ
มึงไม่ลงบทหา
ไม่ต้องล่องหนมึงแดกนมวัวเดี๋ยวนี้
มึงแดกอยู่แดกไปหาจริง
โอ้ยแม่งเจ็บหนวดสัตว์อ๋อ
ทัน
ไม่
ของ
มันยาวข้างเดียวไหม มันข้างนี้มันยาวกว่าข้างนี้
โอ้เกมโหมดอีกละ
โอ้
กินนมวัวตัว
มึงจะแดกนมอะไรกันนะกันนะ นี่ก็สู้กันมาวันหนึ่งแล้ว ไม่มีปฏิกิริยาหาเหวอะไรเลย จุดที่สูงที่สุดคือจุดที่ดีที่สุด อ้าวล่วงล่วงล่วง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยกูเห็นแล้วเฮ้ย
โอ้โห ปิดแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยแม่งเจอแล้ว ไม่โดนไม่โดน
แรง
กดแม่งตกหลุม ขึ้นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงกู
กู
ว่าเสร็จดอกครับ ยังไหนวะยังไหนวะ
โอ้ยแม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้น เฮ้ยขึ้นขึ้น
รอนมาดีกว่าว่ะ
เบียร์แม่ง
ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆ
เออ รอนะป้อม
โคตรแม่งตกหลุมบักไหนมึงทำหลุมให้เยอะแยะเลยเนี่ย
อยากไปฝีมือกันแหละไอ้สัตว์
หลุมมึงยิงใส่กูอะ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ มึงอยู่ตรงไหนวะ กูอยู่โล่งแจ้งเนี่ยกูไม่กลัวมึงเนี่ยเออ
เจอผีไล่ล่าข้าม
เออ แม่งโดนผียิงหามึงไม่ได้ยิงกูได้ผีได้ยิงกูเนี่ย จังหวะนี้ต้องยิง
เออบอมมา
ตายยังตายยัง
ไปไกลเลยทันเดอร์
ตายแล้วเย็นแม่งคือ
จะมาใจเอ๋เพราะมันเต็มเต็มเลยครับ ยิงมันยิงมันยิง ยิงมัน มันยิงโดนก็ให้มันยิง ยิงมันยิงมันโอ้ลอยลอย
ไป
ครั้ง
อู้เกมโหมด เฮ้ยขี้โกงเหรอพี่
กูยังว่าอยู่มึงปิด game mode แล้วเอาปืนสั้นมายิงกับกูไหม
นี่ไงกูปิดเกมโหมดแล้วนี่ ตอนนั้นมึงให้แบบให้จังหวะกูด้วย
ตานี่เอาปืนสั้นด้วย
บอกบอมอย่างเดียวเลย
ว้าปืนสั้น
เอาปืนสั้นกับปืนสั้น กับเกี่ยวเกมโหมดแบบ
ปืนสั้นนะ
เอาของเคลียร์ออก
เฮียปืนสั้นกูทรงพลังใช่ไหมล่ะ
โอ้โหปืนใส่
ทรงพลังว่าปืนสั้นกู
ทำไมมึงทำอะไร
ฮะ
ทำ
บอกไม่ได้ทำอะไรนะ
ปืนสั้น ยิงเลยนะ
กินน้ำยาคล่องแคล่วพี่มันวิ่งเร็วเหมือนลุย
ใช่แล้วเราก็ต้อง อะไรวะนี่วะ
เอาแป๊บนึงเด้อ
อ่า ตรงนั้นตรงนั้น
โอ้ของ
อะไรวะเดี๋ยวนะ เออไหนเนี่ยเหรอ
ไม่ ตรงนู้นนู่น
เนี่ย
ใช่
โอ้กว่ากูจะแดกได้กูต้องยิง อันนี้เลยเป็น assassin ไปแล้วครับโอ้โหวิ่งเร็วจังกับเสือชีต้า มึงอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกูทิ้งของก่อน
มึงไม่ต้องทิ้งมึงเก็บไว้งั้นแหละในยาคล่องแคล่วกูหมดบักหามึง
มันก็กินหมดตัว
ยิงแม่งเยอะๆเลย ไม่ใช่ปะ
เอา
เดี๋ยวพี่ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยกิน เออ
เอาแม่ง ผิดอันเอามาไม่ผิดอันโอ้ย เดี๋ยว
โอ้ผมรู้ละ อย่าพี่ กดตัว E นี่
คล่องแคล่วคล่องแคล่ว
กดตัว
อะไรวะ
เอาใส่ครั้งเดียวจบ
เฮ้ย โยนแม่งเลยใช่ไหม มึงอยู่ตรงไหน What the fucking friend ฉันมีของขวัญให้นายด้วยนะบ๊อบบี้วันนี้เร็ว
พวกปืนพวกวันนี้
ๆเร็วๆบ๊อบบี้ฉันรอนายอยู่นะ ฮะ ไอ้ สโวแม่งเลยเหรอ <laughs> นายอยู่ในระบ๊อบบี้ฉันรอนายอยู่นะ เดี๋ยวยากูจะหมดก่อนนะบ๊อบบี้
ชื่อว่า
เอา
พี่กินน้ำยามองกลางคืนนี่
เออใช่เนาะแห่งบาแห่งความมืดอยู่ไหนวะ
เงิน
นี่เหรอ
ไม่เสียเงิน เออ
โอ้น้ำยาแห่งแสงสว่าง เฮ้กูสว่างอยู่คนเดียวคราวนี้มึงเฮ้ตาสว่างเลยช่วงนี้กูฟุ้งหามึง <laughs> เอาคล่องหมดแล้วสัตว์ เริ่มยัง
ยัง
มึงจัดกระเป๋าส้นตีนเลย
เดี๋ยวเราค่อยกิน
เดี๋ยวเอาน้ำยาสว่างมาเพิ่ม น้ำยาสว่าง เอามาลดแม็กกูเหลือเฟือ
น้ำยาสว่างมันหมดยากอยู่พี่8
เอา
นาที
เราจะทำให้คน น็อกมืดโดยไม่รู้ตัว
โอ้ยยาก
น็อกมืดโดยไม่รู้ตัวนะครับ
เฮ้ยแม็กอันนี้ไม่ต้องเอา
ไม่เป็นไรเราเอาไว้ข้างในเต็มอยู่อันนี้แค่นี้แหละ
นั่นแหละ
มึงพร้อมยังเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย มึงคล่องแคล่วเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
มา
กูก็ซดก่อน
เฮ้ยพี่เอามาซะ
เอาเกมโหมดออกซะ อยู่ตรงไหนอะ
นี่กูเห็นมันละ
ดึกดื่นค่ำคืนสักเพียงไหนมองไปบนฟ้าสักกูเห็นแต่ดาวลูกไก่ เอาแม่งเล่นสูตรเดียวกันกับกูตัวเนี่ย เดี๋ยวแม่งมันสูตรเดียวกันกับกูแม่ง
แอปเปิลพี่
มันเยอะกว่ากูด้วยแม่ง มันเยอะกว่ากูมันเยอะกว่ากูเป็นลูกเป็นลูก
แอปเปิลพี่
แอปเปิลเหี้ยอะไรไม่ได้เอาแอปเปิลมา กูไล่ยิงกันแบบมาเฟียแล้วมึง
มันเป็นดักจัง
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ จะตายอยู่แล้ว
เส้นกระตุก
โอ้ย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 ฟงเส้นกระตุกกับกูมาเลย โอ้ยไม่มีการยาลงครับรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่มีคำว่ายาลง มึงอยู่ไหนวะวักสัตว์อยู่แปลงผักเหรอเดี๋ยวมึงก็ตาย เอ้ยเห็นใจกูหน่อยเฮ้ยกูเส้นกระตุกมันกระตุกขึ้นเรื่อยๆหายละหายละเย็ดแม่เก็บลูกเก็บลูกชิบ พุ่ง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 เร็วๆช่วงนี้เราจะตาหวานนะครับ แดกเยอะๆมันจะได้สว่าง อ้าวมึงไล่ยิงกูแบบมาเฟียเลยเหรออยู่ใน
ไปอยู่ใกล้ๆพี่เขาไปอยู่ใกล้ๆพี่เขา
เอ้ยลูกปืนหมดลูกปืนหมด อยู่ใกล้ๆทำไมยิงมันไม่ให้ไส้แตก
เชื่อผมไปอยู่ใกล้ๆพี่เขา
ยิงไส้แตกไส้แตก
ตาย
ไส้แตกเกาะ
อะไรหล่น
เก็บ item มีการเก็บ
มึง กูถามเลยมึงใส่เกาะมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
การเก็บ item
กูไม่มีทางตายเฮ้กูไม่มีทางที่ตายกูรู้แล้วแม่งมันเป็นหัวหน้าห้องมันเลยทำได้
กดนั่นพี่
ตัวอะไร
กด E
ตัวเอเอา
เป็นยานี้เนี่ย
งอเกาะทำไมนายไหน
แดงๆทางนู้น
ไหนวะ นี่เหรอ
ขึ้นไปอีก อันที่สามของแถวกลางของแถวกลาง
นี่เหรอ สามแถวกลางเนี่ย
ไม่ลงมาอีก
เนี่ย โอเค ทำอะไรได้ แก้ผิด
กิน
เอาเหี้ย
แก้ผิดแล้ว
มา น้ำยา
มึงจะเอาใหม่อีกแล้วใช่ไหม ไม่มีการใช้ยาใช้ปืนสดเลยเหรอ
เต็มเลย <laughs> เต็มเลยยา พี่ก็ไปเอายาตัว
ไม่เดี๋ยว เราจะเล่นอะไรเราจะ
เราเอาแบบนี้ดูพี่
มันไม่ใช่หัวแคนมันไม่ใช่หัวห้องอะไรมันทำมาได้ เกมโหมด
มันใช้สูตรได้อยู่มันจะไม่ใช้
เดี๋ยวโวลาวาเทใส่แม่งได้แบบนี้ ไปถึงเทจากใส่เลยไหม เกาะส้นตีนเร็วออกไม่ให้หมดเลยมันจะขนมาทำไมเกาะต้องเยอะแยะ
มันได้แค่นั้น
มันได้แค่อันเดียว
3 นาทีอันนี้
ว่าเราลูกสาว
6 นาที
มองกลางคืนในห้องกลางคืนเติม6 นาที
อันนี้ เอาเกาะมาทำไม
เกาะไม่รู้มันจะมาทำส้นตีนเลยสุดท้ายก็โดนมาเฟียยิงตาย อะไรวะ เยียวยาแม่งเยอะๆเลย
แก้พิษไง
มึงมา มึงมามึงมา มึงมา มามา
เลือกมา
มามาเอาทำไมมันมาคล้องเชลให้กูวะ
ลูกซองมายิงมันเสียแสดงว่ามีเล่น
เอาคล้องเชลไหมอะ เอาเหี้ยแม่ง <laughs> ต้องเป็นศูนย์นี่วะ
มาดิมาดิ
ของแข็ง
ห้องตรงไหนวะเนี่ยมัน
วิ่งเลยเราวิ่งเลย
ห้องอยู่นิดนึง มึงมา
กูว่าหามึง
กูอยู่ตรงแลนด์มาร์ค มั้ง มึงเคยเห็นว่ามาเฟียเวลาเขาไล่ยิงกัน มึงเคยเห็นว่ามาเฟีย
ตึกสูงที่สุด
สุดสุดสวยที่สุดสุดสวยที่สุดมาเล่นแบบวอซีเลยนี่มึงเข้ามามึงเจอซีกระโบกเด็กตากเนี่ย
สิงคโปร์เด็กตาย
มึงเข้ามามึงซีกระโบกเด็กตากเนี่ย ดื้อเอ้ยเฮียเดี๋ยวแม่งปรับไง ตายตายเลย
ออก
เกียร์แม่งเกียร์แม่ง
เฮ้ยพี่เอายา
เยียวยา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 พึ่ง
เออ อันนี้เพิ่มเลือด
มึงดีดกันไปแล้วมึงดีดกันไปแล้วเนี่ยมึงฟงเลยไอ้สัส
นี่คือยาเพิ่มเลือดที่ดีโอ้ลูกซอง
เดี๋ยว มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ลูกซองกล
กูเข้าใจแล้วล่ะ
นี่ไง แล้วที่ปั๊มเลือดเมื่อกี้พี่เห็นยัง
เห็นแล้ว
เออเราไม่ต้องไปเอาแอปเปิลทอง แอปเปิลทองคือเมดคิด
เดี๋ยว เราจะเอาอะไรไปสู้กับมันดี
เลื่อนลงมาพี่
อะไรเราต้อง ยาแห่งความมืดไม่เอาเรามันยังไม่มืดทนไฟไม่เอา
นี่เอายาเพิ่มเลือดก่อนเลื่อนลงมานี่แหละ เอามาเยอะๆเลย
เว้ยเดี๋ยว เว้ย แม่งทำไมต้องนิดเดียววะสัตว์
จะเอ๋
แม่งทำไมได้นิดเดียววะ
ของเต็มเลยของตกเต็มเลย
นี่แหละไว้นี่แหละของตกเต็มเลยทำไมมึงไม่เก็บ
พี่ต้องยิงพี่เขาให้ตายแล้วเราค่อยจะได้เลือด
อย่าผิดอย่าผิดไม่เป็นไร โอเคความมืด ยาพิษยากระเพิ่มกำลัง ยาแห่งผลกับเอาลองแดกดูด้วยมันจะเป็นไง เอาแค่นี้พอ เฮ้ยโอ้โหรู้สึกมีพลังฟงแล้ว เว้ยอะไรบุญ แห่งความอ่อนแอความมืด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 ทนไฟฟูของแขวนี่แหละ
แก่ง
ไหนแข็งแกร่งไหน
นี่ไงพี่ชายนี่ไง
ไหน ของแคล้ว
ไม่อันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยพละกำลัง แดกแม่งเยอะๆเลย ไหนวะ
อันนี้เพิ่มเลือด เอา DX ไปด้วย
อะไรดีเอ็กไหน
ยาเพิ่มเลือด เออ
เอ้ยมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ โอเค ของมงแค้ว
ดู DX
แดกซะ แดกแล้วก็ฟุ้งคราวนี้ โจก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 เดี๋ยว
ไปยิงงอ
แดกเยอะๆมันจะได้อิ่มๆเวลาวิ่งมันจะได้คล่องแคล่ว
เออมันจะได้อิ่มอิ่ม
ไหนมึงลองกด
1นาทีคล่องแคล่ว
E ดูเฮ้
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
กด E ดูก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิจ้าใจร้อนไปไหนแล้ว
เอาเร็ว
เยอะๆเลยเยอะๆเลยเยอะๆเลย
ลองกด E ดู
อ่ะเออเอาไปแล้ว
ตายเกมหมดยัง
เปลี่ยนแล้ว มึงมาเลยกูจะฟงให้มึงดู ปืนอะไรวะ มันเล่นปืนอะไร
ปืนกล
กลกากากระบอกเดียวเราไม่จำเป็นต้องกลัว มึงอยู่ไหน What the fuck
เห็นมึงแล้ว
ลูกปืนกูบ่หวงเว้ยลูกปืนกูบ่หวงเว้ย กูบ่หวงลูกปืนกูลูกปืนหมดเอาหวงแล้วบัดนี้ มึงอยู่ไหนมึง อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
ปืนหมด ได้ยาจากกูอีกแล้ว
ในที่สุดก็ตายกูอี ไปกูว่าแม่งพอเถอะพอเถอะ พอเถอะพอเถอะ พอเถอะกูขี้